ໂອ້ຍ ຢ່າຍິງໃສ່ໄຟຟ້າຕິ. ນີ້ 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 ແນ່ ມາແຕ່ ມາກໍມາດອກເພິ່ນ. ຕາ ຢ່າແຊງກູໄດ້ບໍ່? ຕາຍ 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 ຕາຍ. ກູຍິງແມ່ມັນ. ກູເຫັນມຶງແລ້ວ. ຕ້ອງຂໍປ້ຳຢາກ່ອນ.
Double kill.
ຊະນະ. ມຶງເບິ່ງກູບໍ່ຕາ?
Double kill.
ກູບໍ່ຍິງນີ້. ເອີ ຕິດຫົວ. ມຶງວ່າໃຄກະຈອກໄອ້ເหี้ຍ. ບ້ານແມ່ມຶງນັ້ນດິກະຈອກ. ถ้ากูไม่ยิงมึงนี่ไง มึงตายไปนานแล้ว กระจอกไอ้เหี้ย มึงอย่าขี่หัวกูดิ กูไม่อยากดึงกับคนไก่นะ ไปเข้าวัดกันแน่ เข้ามาเลย
First blood. Double kill.
โอ้ ทำไมไก่จังเนาะ กูไม่อยากจะไก่ โอ้ กูเห็นหน้าตาที่หนึ่ง โอ้ สมาตาไวเลยเนาะ แม่งเอ้ย กูบ่ซื้อหยังนะบัดนี้ เปลืองเงินกู กูร้านนี้กูมักเลยตา โอ้ แต่ถ้าซับเอง ฮะ ດຽວກູເອົາຄິວເອງເດີຕາຕາ.
โอ้ ทำไมไกลจัง